ทีนี้คงบม่มีไพ่ชีบุุจักบอส่อหรือ่อวรัตพลวรัตวรกุลนักธุรกิจเครือข่ายไคตงที่เป็นผู้ก่อตั้งอาณาจักรดิไอคอนกรุ๊ปขึ้นมาเมื่อน,นี้เขา,เจาจะพาเพื่อนๆมาทำความู้จักกับบอสพอให้เลิกละเอียดลายกว่านี้เซิงซาญ่าของเพิ่นเป็นวลีเด็ดเลยก็คือขยันผิดที1ิปีก็บ่รวย เส่งประวัติของวรัตพลวรักวรกุลนั้นก็คือเพิ่นเกิดในวันที่10พฤษภาคมปีพศ2อ,องพอยสาปัจจุบันอายุ41ปีเป็นผู้กอ่อตั้งและเป็น CEO หนึ่งเดียวของอาณาจักรธุรกิจออนไลน์ The Icon Group ซึ่งเป็นผู้ผลิตและจัดจำน่ายผลิตภัณฑ์อาหารเสริมเพื่อสุขภาพและความงามที่ใช้โมเดลซื้อมาค่ายไปสร้างรายได้อย่างมาศซาลโดยมีเลาดาราทีมาร์กาไลาตาทั้งรุ่นเก่าและรุ่นใหม่เข้ามาห่วมงานบอสพอหรือวรัตพลวรั วรกุลเคยให้สัมภาษณ์ในรายการหนึ่งว่าเราจะต้องต่อสู้ฟันฟ่าอุปสรรคเยอะแยะมากมายในชีวิตของเราเท่าที่เราจำความได้ก็คือเราเกิดมาแล้วอยู่กับแม่ซึ่งเป็นกรรมกรก,รก่อสร้างส่วนผู้เป็นพอ่อก็ได้ทิ้งเราไปตั้งแต่อายุสมปีตั้งแต่สมัยยังเด็กเลยซึ่งเคยเป็นทางเด็กเสิรฟ เคยเป็นทั้งพนังงานประจำเฮดเวียกอยู่บริษัทที่หับรายได้เงินเดือนเริ่มต้นอยู่ที่6,000บาทและจากนั้นเองลาวก็หันมาเฮดธุรกิจขายกระเบื้องผ่านออนไลน์ซึ่งราวได้เริ่มต้นศึกษาด้วยตัวเราเองว่าจะเป็นการเขียนเว็บไซต์ต่างๆหรือการใช้แพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซและพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องต้อง ยอมฮับเลยว่าเพิ่นเป็นคนดูมันแล้วก็พัฒนาตัวเองบ่งมีมือสิ้นสุดจนสามารถสร้างเว็บไซต์คขายกระเบื้องออนไลน์เป็นของตัวเองได้สำเร็จและจนมาถึง ในส่วงระยะ1เป็นจุดเปลี่ยนลาวได้มาหุ้จากกับธุรกิจเครือข่ายระดับโลกอย่างเช่นบริษัทที่มีชื่อว่าเจอเนโโโ็ตโกลบอลลาวเฮดธุรกิจนั้น6-7ปีเฮดให้ตัวเองสามารถสร้างลายไดเ้เป็นก่อเป็นกำจากธุรกิจนั้นทองเที่ยวฟรีไปหลยกว่า50ประเทศเ่อในว่าพาสปอร์ตเต็มไปซองซ้ำเล่มเลยทีเดียวเมื่อได้ทืนและมีประสบการณ์มีคอนเนคชั่นเพียบพร้อมแล้ว บอสพอหรือวรัตนลวรัตวรกคุณก็เลยออกมาเปิดบริษัทเป็นของตัวเองที่ชื่อว่า The Icon Group นั่นเองโดยใช้เวลาเพียงแต่สามปีเท่านั้นแต่สามารถสร้างยอดขายทะลุ5 0 0 0ล้านไปแล้วในปีพศซ้อ4บริษัทด h ไอคอน u r ุ๊ปจำกัดซึ่งได้สร้างตังขึ้นเมื่อวันที่หนึงมิถุนา ปีพศ2 561เสริึงถึงจดทะเบียนอย่างทึกต้องก็คือ50ล้านบาทในวันที่ก่อตั้งซึ่งตั้งอยู่ที่165ทับี่ถนนรามอินทราแขวงอนุสาวรีย์เขตบางเขนกรงุงเทพมหานครเป็นธุกิจขายปีกขายส่งผ่านอินเทอร์เน็ตหรือออนไลน์มาร์เก็ตติ้งนั่นเอง และปัจจุบันนี้ที่เป็นกระแสฮือหากันเนาะบทสรุปของคดีนี้ข้อาขอ,อาณาจยักษ์ใหญ่อย่างเช่นดีไอคอน Group ก็ไกจะปิดซากลงไปแล้วเป็นอะไรได้ก็ติดตามเนื้อหาสาระไปพร้อมๆกันตื่มสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ประมาณนี้สบายดี